เจ็ดสิบ ปีของ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ แล้ว ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ถูกค้นพบได้อย่างไรในช่วงกลางของปีทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอกเตอร์ เอช เชอร์วูด ลอเรนซ์ นักวิจัยของมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก ได้ค้นพบ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ในระหว่างที่พยายามทำการถ่ายทอดระบบภูมิคุ้มกันวัณโรคจากผู้ที่เคยรอดชีวิตไปสู่ผู้ที่ยังไม่เคยเป็น ด้วยการใช้เซลล์เม็ดเลือดขาวจากผู้ที่เคยรอดชีวิตหลายวันต่อมา ระบบภูมิคุ้มกันที่เคยอ่อนด้อยของแต่ละบุคคล ก็แสดงหลักฐานให้เห็นชัดเจนว่ามีการสร้างแอนติบอดีต่อวัณโรค เมื่อค้นคว้าให้ลึกลงไป เขาได้ค้นพบโปรตีนขนาดเล็กกลุ่มหนึ่งและเรียกมันว่า ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เพราะว่ามีหน้าที่ในการส่งต่อระบบภูมิคุ้มกัน ในช่วงทศวรรษต่อมา ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ถูกสกัดจากเลือดคน เพื่อนำไปเสริมระบบภูมิคุ้มกันให้กับผู้อื่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบว่า ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ สามารถถ่ายทอดจากสัตว์สู่มนุษย์ได้ และ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ จากลิงและวัว ก็ถูกสกัดเพื่อใช้เสริมภูมิคุ้มกันให้มนุษย์ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้ค้นพบว่า ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ สามารถบริโภคได้ทางปาก เพราะว่ามีความทนทานต่อกรดในกระเพาะอาหารและเอนไซม์ในระบบย่อย ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ยังมีขนาดเล็กพอที่จะสามารถดูดซึมเข้าสู่ระบบอย่างรวดเร็ว ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้ค้นพบว่า ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ มีอยู่ในน้ำนมเหลืองของแม่วัว และมีลักษณะโมเลกุลที่คล้ายกับ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ในมนุษย์อย่างมาก ดังนั้นเขาจึงได้สกัดฆ่าเชื้อทำให้บริสุทธิ์และเข้มข้น เพื่อให้มนุษย์สามารถใช้บริโภคได้ ในช่วงปี สองพัน ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ อีกแหล่งหนึ่งสามารถแยกออกมาได้จากไข่แดงของไก่ ทันทีที่สกัดออกมาได้ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ จะถูกเก็บไว้ในรูปแบบของผงแห้งแช่แข็ง เพื่อนำไปใช้ในภายหลัง วันนี้บริษัท โฟร์ Life Research ได้วางจำหน่าย ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมภูมิคุ้มกัน ด้วยเทคโนโลยีที่ใหม่และดีกว่า ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เหล่านี้ถูกทำให้บริสุทธิ์และเข้มข้นมากขึ้น ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ว่าสามารถพัฒนาฟังก์ชันของระบบภูมิคุ้มกัน การศึกษาที่ดำเนินการขึ้นในรัสเซียค้นพบว่า ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ที่มาจากนมวัวและไข่แดงสามารถเพิ่มปฏิบัติการของเซลล์ระบบภูมิคุ้มกันได้ถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขอให้ตัวเสริมภูมิคุ้มกันที่แสนล้ำค่านี้ได้เข้าไปดูแลสุขภาพของคนที่คุณรักและตัวคุณเองทำให้ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เป็นตัวเสริมภูมิคุ้มกันที่ทรงคุณค่าที่สุดตัวหนึ่งที่คุณสามารถบริโภคได้ทุกวัน